สวัสดีทุกคน ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณ fan art สวยๆจากน้อง NOAHCH ด้วยนะคะ อ่านไม่ออกไง ก็เลยอ่านเป็นตัวอักษรซะเลย <laughs> คือจะบอกว่าเราหายจากโควิดแล้ว 100%พวกเธอ <laughs> เอ๊ะ หรือว่าจะยังไม่หาย ฉันไม่อยากแย่แล้วนะ จมูกฉันจาก2รูจะกลายเป็น8รูแล้วนะพวกเธอ หายไม่หายไม่รู้รู้แต่ว่าถ้าไม่ลงคลิปก็คือช่องหายแน่นอนนะพวกเธอ confirm เติม ED นะคะพวกเธอคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาลงคลิปรีวิว skin Star Deduction ให้เข้ากับบรรยากาศซะหน่อยนะคะพวกเธอว้ายเจอสาวน้อยหนีก่อนหนีก่อน <laughs> เจอฮันไม่น่ากลัวเท่าเจอสาวน้อยเธอเอาจริงๆเพราะว่าโอ๊ยฮันด้วยฮันก็อยู่สาวน้อยก็อยู่ฉันจะหนีไปทางไหนก่อนเอาโอเคหัวใจหายไปแล้วโอเคคือแบบเราไม่ค่อยอยากให้สาวน้อยสิงเราอะเข้าใจป่ะเพราะเราแบบ เราจะรู้สึกผิดถ้าเกิดแบบว่าเราจูกเราสาวน้อยโดนฟาดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยอยากให้สิงแล้วเราก็แบบไม่อยากจะกด ปลดสาวน้อยออกจากตัวเองด้วยอะเธออุ้ยดูเป็นคนดีนะดูเป็นคนแบบรักเด็กดูแบบ พร้อมลงประกวดมิสแกรนด์ประกวดแบบ MUT ทุกอย่างทุกเวทีต้องมาแล้วตอนนี้ ว้ายหมอล้มงั้นปลดเก้าอี้รอไว้เลยปลดรอไว้เลยจะได้นั่งนานๆนะคะ มาไม่ทันฉันปลดหรอกพวกเธอเอ้าไม่ได้มาเก้าอี้นี้หรอเธอพาไปไหนเก้าอี้ใกล้ๆทำไมไม่พามานั่งพาไปนั่งทำไมไกลๆฮันเตอร์เธอรู้งานปะเนี่ย <laughs> บ่นฮันเตอร์แล้วหนึ่งพอสอบไม่ต้องกลัวไปนะคะเดี๋ยวดิฉันเข้าไปช่วยดิฉันมีไทยยื้อเวลาค่ะเรื่องแค่นี้เอา เงาสาวน้อยโอเคสาวน้อยแย่งซีนละหนึ่งนะคะเราก็เป็นได้แค่ตัวประกอบให้นางเอกเขาลุยของเขาไปงั้นเรามาปั่นตรงนี้เลยดีกว่า ล่อตาล่อใจฮันไปเลยดูสิใน3คนนี้ ใคร คือจุดอ่อนของทีม ใคร พูดอะไรก่อน <laughs> ว้ายฉันเหรอฉันคือจุดอ่อนของทีมเหรออ๋อ ทำไมไล่ฉันล่ะฉันยังไม่ได้เป็นจุดอ่อนเฮ้ยเธอไปไล่คนที่หลุดออกมาจากเก้าอี้ก่อนอย่ามาไล่ฉัน ฮันนี่ดูไม่เป็นงานเลยนะฮัน เอ้ยเดี๋ยวหมออย่าพับอย่าพับอย่าพับ ฟาดอัดไม้ไปเลยคันหนึ่งนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะเมื่อกี้ฮันเขาแบบฉันเบี่ยงเบนความสนใจฮันฮันมาไล่ฉันแล้วหมอทำอะไรหมอทำไมเธอไม่ฉีกออกไป เธอทำอะไรยอ ไอ้หัวร้อนหัวร้อนใส่หมอแป๊บหนึ่งนะคะ นะคะไม่ได้ไม่ได้เราต้อง keep look เราต้อง keep ความเป็นนางงามเอาไว้อุ้ยแต่ตอนนี้ keep ไม่ไหวแล้วตอนนี้ต้อง keep running ก่อนนะคะวิ่งวิ่งวิ่งเท่านั้นโอ้โอ้โอ้ยตายแล้วโดนสาบดิฉันโดนสาบโอ้ยนกเจ็บนกเจ็บจะเข้าไปช่วยยังไงล่ะทีนี้โอ้ my god นะคะ โดนสาปขนาดนี้คิดเหรอคะว่าดิฉันจะยอมแพ้ในการเข้าไปช่วยอ่ะดิฉันมีเกราะค่ะมาเลยให้มันรู้ๆกันเกราะจะหมดก่อนไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุ้นลุ้นกันเลยอย่าฟาดเลยค่ะฟาดหนูเลยค่ะฟาดหนูเลยค่ะอ้าวช่วยไปเลยสิค่ะเอาเอาอย่าอย่าโอเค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  ช่วยไปทำไมวะ รู้สึกมีความเปลือง perk ยื้อเวลาเกิดขึ้นนะพวกเธอแต่ก็ว่าหมอเขาไม่ได้นะเพราะเมื่อกี้เราก็ช่วยแบบ ช่วยให้เพื่อนตุยเร็วขึ้นนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหัวใจสีชมพูมันชัดเจนขนาดนี้ <laughs> ไม่ต้องถามแล้วล่ะค่ะหมอเขาได้เปลี่ยนเป้าหมายแล้วเขาได้มาล่าฉันแล้วว้าอย่าเพิ่งอย่านกเจ็บ นกเจ็บเจ็บโดยที่ไม่มีอะไรกัน เจ็บตอนที่ perk หมดพอดีไม่ทันได้จะวงแดงเลยไม่ทันได้วงแดงแบบหมอเลย <laughs> แต่อย่างน้อยเขาเปลี่ยนเป้าหมายอย่างนี้หมอก็มีสิทธิ์ที่จะรุกและก็ ดำเนินการเล่นได้ต่อในเกมนี้นะคะอ๋อยก็ดูดีอ่ะดูแบบ perk ยื้อเวลามันไม่แบบไร้ค่าพวกเธอ get ปะแต่จริงๆมันก็เหมือนไร้ค่านะเหมือนกับ เขาก็จับอีกคนนึงมานั่งเก้าอี้ได้อยู่ดี <laughs> หมอเธอมี perk ลุกเองปะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะให้แบมโนได้พักผ่อนนั่งพักผ่อนรอเพื่อนมาช่วยสวยๆดีกว่านะคะ โอ้ยรู้สึกชิลจังเลยอ่ะเธอนั่งในเก้าอี้ในบรรยากาศที่หิมะตก แต่เดี๋ยวก่อนนะ สาวน้อยไปตรงนั้นทำไมเธอต้องมาตรงนี้ไหม หมอเขามีเข็มฉีดยาสาวน้อย หมอเขามีเข็มฉีดยาเธอจะไปตรงนั้นทำไมเธอต้องมาช่วยฉันตรงนี้สิฮัลโหล แล้วอีกคนนึงก็ปั่นไม่แคร์เวอร์นะคะได้นิสัยจากใครมาช่วยบอกหน่อยสิปั่นไม่แคร์เพื่อนนั่งเนี่ยฮัลโหลทุกคน ฉันจะบินแล้วฮัลโหล สาวน้อย ติด speed มาเดี๋ยวนี้ติด speed มาเดี๋ยวนี้จะทันไหมจะทันไหมจะทันอ้าวทันด้วย ไม่น่าทันเลยถ้าไม่ทันนี้คือจะปิดคลิปแล้วนะ <laughs> สาวน้อยไม่น่าเลยไม่น่ามาช่วยฉันทันเลยจะเนียนๆปิดคลิปซะหน่อยโอ้ยเนาะแต่ก็ขอบคุณสาวน้อยนะคะที่อุตส่าห์แวะเวียนมาช่วยบามโนว้าตายแล้วตายแล้วตายแล้วพ่อมาพ่อมาหนีก่อนโอ้โดนสาบด้วยฉันจะโดนสาบเขาตามฉันไหมโอ้โอ้มาเป็นคู่แฝดเลยโอ้ยังไงใครใครคือตัวจริงใครคือตัวจริงโอ้โอ้ my god โอ้โอ้ลุ้นมากลุ้นมากเอ๊ะลุ้นลุ้นเหมือนฮันตามแต่จริงๆเหมือนจะไม่ได้ตามนะคะแล้วจะลุ้นไม่ทำไมก่อนดูก็รู้ว่าฮันตามสาวน้อยฮัลโหลแบมโนสติสตินิดนึงโอเคปะสตินิดนึง โอเคพวกเธอระหว่างที่สาวน้อยกำลังรับบทนางซุกอยู่นั้นเราก็รีบวิ่งฉีกค่ะสิ่งที่ดิฉันต้องการตอนนี้ก็คือ กล่องซึ่งกล่องมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เพราะว่าไม่เคยจำเลยนะคะเล่นเกมนี้มาก็นานแต่ไม่เคยจำกล่องได้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนไม่เคยจำหลุมได้เลยว่ามันจะไปโผล่อยู่จุดไหนของแมปบ้างดีเลิศประเสริฐศรีนะคะอันนี้ก็คือมาเจอโดยบังเอิญนะพวกเธอเดินแล้วเห็นกล่องพอดีไงเหมือนโชคช่วยโชคช่วยเข็มฉีดยาต้องเข้าหรอปะถ้าโชคดีขนาดนี้เข็มฉีดยาต้องเข้าหรอปะ <laughs> โอเคเข็มฉีดยามาเป็นกระปุกเลย เฮ้ย เอากระปุกมาทำไมมันช่วยอะไรไม่ได้ตอนนี้ฉันต้องการเข็มฉีดยา ยังมีกล่องอยู่ไหมเนี่ยกล่องอยู่ตรงไหนโอเคโอเคกล่องนี้เข็มฉีดยาต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละ ส่งเข็มฉีดยามาให้ฉันเถอะฉันจะเข้าไปช่วยสาวน้อยเพราะดูแนวแล้วจากเมื่อกี้ที่เรานั่งคนขายของเล่นคงรับบทนางปั่นอย่างเดียวนะคะโอ้ยเหมือนเห็นภาพตัวเองเหมือนส่องกระจกแล้วเจอตัวเองอยู่ในคนขายของเล่นในแมตช์นี้นะคะว้ายสาวน้อย ฉันว่าต้องทันฉันทันอยู่แล้วแหละโอ้โหติดเท้าไฟขนาดนี้นะคะไม่มีทางที่จะไม่ทันหรอกนะคะไอ้รอฉันแป๊บหนึ่งสาวน้อยเมื่อกี้เธอช่วยฉันฉันก็ต้องช่วยเธอกลับ รับรองว่าฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวังอ้าวคนขายของเล่นมาเฮ้ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากเลยคนขายของเล่นมาโอ้ยน้ำตาจะไหลอะพวกเธอเอ้าบล็อกให้แล้วหนึ่งบล็อกให้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจบล็อกกันเกอฮันมันตีมาโดนเองนะ โอ้ยน้ำตาจะไหลอะเสื้อซาบซึ้งคนขายของเล่นแต่เดี๋ยวก่อนนะตามฉันเหรอเฮ้ยอย่าคุณพี่อ้าวนกเจ็บอุ้ยกระปุกช่วยกระปุกน้ำหอมช่วยเมื่อกี้ฉันแค่พูดเล่น เธอเป็นกระปุกที่มีกระบอกที่มีประโยชน์มากเลยเลิศนะคะยังไงคะยังไงคะพ่อทำไมเลือกหนูตอบมาให้ได้ก่อนว่าทำไมเลือกแบมโนแบมโนเลือดเต็มทำไมเลือกแบมโน เพราะความสวยใช่ไหมพ่อเพราะความสวยใช่ไหมตอบให้คนดูเขาชื่นใจหน่อยสิว่าที่เลือกแบมโนเพราะความสวยล้วนๆไม่มีอะไรผสมนะคะ รับบทนางมั่นทุกคลิปแหละทุกคนจะต้องแบบชินชากับความมั่นของแบมโนแล้วนะคะ <laughs> เฮ้ยล่าจริงจังเหรอเนี่ยคุณพ่อล่าจริงจังเหรอโอ้ยท่าทางจะจริงจังแล้วแหละ <laughs> คุณพ่ออย่าเพิ่งสาบนกอ๋อ นกเจ็บนกเจ็บนกไม่รอดแล้วแหละนกไม่รอดแล้วนกคงได้ปิดคลิปจริงๆแล้วมาค่ะคุณพ่อจะมาแบบไหนก็มาเลยเดี๋ยว คุณพ่อหลงเหรอ คุณพ่อหลงหรือเปล่า เฮ้ยพวกเธอคุณพ่อหลงอ่ะคือคุณพ่อไม่อยากให้เราปิดคลิปไงอยากให้คลิปมันแบบนานๆหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ยังไม่จับแบบนกขึ้นไปดูดาวข้างบนดีกว่าอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน ฉันยังไม่ได้พูดถึงคลิปนี้เลย ตอนนี้มีช่องว่างให้ฉันพูดแล้วขอพูดนิดนึงนะคะก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิว skin ของ น้องเอมม่านะคะในซีรีส์ของ Star Deduction นะคะซึ่งเป็น skin เก่าแล้วแต่ก็ยังสวยยังเลิศอยู่และแบมโนก็ยังไม่มีด้วยเพราะว่าที่เห็นเล่นๆอยู่เนี่ยก็คือใช้บัตรเช่าไงบัตรเช่า1วันนะเอามาเล่นให้ดู <laughs> เพราะว่าเห็นมีน้องในช่องอะขอให้เล่น skin นี้ให้ดูก็เลยจัดให้สักหน่อยนะคะเดี๋ยวคนผู้ติดตามเริ่มพูดแล้วน้องคนไหนน้องคนไหนก่อน จากสื่อไหนคะแหล่งข่าวจากไหนคะ เอาหลักฐานมาโพสต์เดี๋ยวนี้ เอาเป็นว่ามีเธอ ไม่เชื่อฉันแล้วจะเชื่อใคร ไม่เชื่อฉัน ก็ต้องเชื่อฉัน โอเคปะ ใดๆเลยที่เมื่อกี้ฉันบอกว่าพ่อหลงไม่น่าจะหลงแล้ว พ่อน่าจะหลับมากกว่านะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเครื่องสุดท้ายแล้ว ไปกันสาวๆพ่อสอนเราต้องรอดไปด้วยกันว้ายพ่อตื่นแล้วเหรอ ว้ายพ่อมีทั้ง3คน พ่ออย่าเลือกหนูสิเฮ้ยยังไงโอ๊ยตายแล้วเลือกฉันเลือกฉันที่แท้ทรูอย่างนี้ตลอดเลยแบมโนะเธอไม่เคยได้ออกประตูเลยอ้ายพ่ออย่าโอ๊ยนกจะเจ็บไหมอ้ายว้ายเจ็บเจ็บเจ็บ 100% เจ็บแน่นอน 100% โอเคค่ะโอเคค่ะ แกงมาก แกงฉันมาก อยากจะปิดคลิปตั้งแต่กลางเกมสาวน้อยก็ดันมาช่วยได้ นะคะ <laughs> แล้วพอตอนนี้คือประตูเปิดแล้ว ก็ไม่ได้ออกประตูอีกอ๋อ